เลือดอีสานมันแห้งหมอลำใจเกินร้อย หมอลำใจเกินร้อยหมอลำใจ เกินร้อย
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บสวัสดี ต้อนรับพี่น้องคุณผู้ชมเข้าสู่การแสดงไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี ที่สอง
ค่ะ
หนึ่งทศวรรษหมอลำใจเกินร้อยในช่วงปิดฤดูกาลนะครับสำหรับที่เราจะต้อนรับซีซั่นใหม่จัดการแสดงชุดพิเศษให้พี่น้องได้สนับสนุนได้อุดหนุนกัน
พ่อได้หายคิดฮอดคิดถึงกัน
หนึ่งร้อยห้าบาทพี่น้องกดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
สลับสับเปลี่ยนกับศิลปินไพ่ในคณะหมอลำใจเกินร้อยศิลปินเก่าเรายังอยู่ครบทีม
จ้า
ศิลปินใหม่ปีนี้หลายกว่าเก่าแต่ว่าในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้ก็สิสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
แมน ค่ะ
มอบความสุขกับพี่กับน้องและสำคัญที่สุดในแต่ละรอบเขาก็สิมีศิลปินคนพิเศษ
จ้า
จ้า
ใครๆศิลปินรับเชิญเออพี่น้องมามวนซืนหรือว่ามาสร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องได้ชมสู่สายหูสายตาของพี่ของน้อง
ครับ ผ่านไป อี พี แรกเป็นจังไหนแน่แจ็คกี้
โอ้ยบ่อยากผากมวนกรุบทีบ
คือทอดมึงยังบ่ทันได้เศร้ามวนอยู่เด้เดี๋ยวนี้
บ่ท่านเจ้าเขายังคือพ่อส่งทหารอยู่ใส่ <laughs> แต่อยากอีพี่นี่เดี๋ยวเอามาใส่อีกอยู่
ตอนนี้กระแสของทหารนี่กำลังมา